มูลนิธิพรโชคฤดีเพื่อการศึกษานะคะร่วมกับชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์และชมรมเสริมสร้างนักพัฒนาและนักบริหารไทยสู่สากลจัดงานมอบรางวัลเชิดชูเกียรตินะคะคนแห่งแผ่นดินครั้งที่ 3 ประจำปี 2567 และรางวัล Best CEO and Top Biz Award 2024 นะคะเพื่อส่งเสริมและก็สนับสนุนบุคคลและองค์กรที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจภายใต้คุณธรรมจริยธรรมนะคะที่ควบคู่ไปกับหลักธรรมาภิบาลตลอดจนส่งเสริมเศรษฐกิจวัฒนธรรมนะคะเพื่อสร้างคุณค่าทางสังคมและมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศในทุกมิติไปเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมานำโดยคุณจันทรชัยนะคะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเป็นประธานจัดงานพร้อมด้วยคุณสุวัฒน์นะคะรองประธานจัดงานโดยมีคุณกนิกานะคะอดีตที่ปรึกษาสำนักนายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นประธานมอบรางวัลนะคะโดยมีเหล่าบรรดาคนดังต่างตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะคะณ MCC Hall ชั้น 4 The Mall Lifestore งามวงวาน
จะบอกแบบนี้นะคะว่าแต่ละท่านเนี่ยเราได้คัดเลือก ผู้บริหารที่หนึ่งใส่ใจต่อผู้บริโภค ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ชัดเจนในการทำธุรกิจ นะคะแล้วก็เราได้คัดเลือกจากหน่วยงานของเราเองอันดับแรก และอีกอย่างหนึ่งคืออยากให้เป็นบรรทัดฐานของการทำธุรกิจ เพราะว่าสมัยนี้จะมีมิจฉาชีพเยอะ แล้วก็เอาในเรื่องของ Product มาอ้างในเรื่องของการหาแสวงหาผลกำไรแบบไม่ถูกต้อง ก็เลยกลายเป็นว่าจัดงานนี้เกิดขึ้นมา สำหรับตัวเราเองเนี่ย1 ปีที่ผ่านมาเราบ่มเพาะดูผู้ประกอบการ แล้วก็ในส่วนของในเรื่องของการทำงาน เราจะในแต่ละองค์กรนะคะ เรื่องแสวงหาผลกำไรเขามีคอนเซ็ปต์ของเขาอยู่แล้ว แต่ของเราอยู่ในส่วนของความถูกต้องความปลอดภัย และสิ่งที่ผู้บริโภคได้รับ
ค่ะ
เชิญเลย
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมคนจัดงานนะคะ เพราะว่างานแบบนี้เนี่ยเป็นงานที่มีเกียรติสำหรับใครก็ตามที่ได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองมาถึงจุดที่เรามาได้มีโอกาสรับรางวัลแบบนี้ ก็เหมือนกับเป็นแรงผลักดันและเป็นแรงกำลังใจ เป็นแรงใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่ให้พลังเราในการที่เราจะสร้างคุณค่าออกไปในทุกๆวันค่ะ ก็ขอขอบคุณและยิ่งที่สำคัญคือ mindset เขาดีมากนะคะ เพราะว่าเป็น mindset ที่เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ในการประชาสัมพันธ์นะคะ การมาครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่การซื้อรางวัลแล้วมา แต่เป็นการที่เขาคัดเลือกเองกับมือทุกคนและทุกท่านค่ะ
ในส่วนตัวนะคะต้องขอบคุณคณะกรรมการและทีมผู้จัดงานทั้งหมดเลยนะคะที่ได้คัดเลือกมาเป็นธุรกิจประเภทธุรกิจดีเด่นนะคะก็เป็นเรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์นะคะก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าเรามีความมุ่งมั่นในการทำงานทำธุรกิจกันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ รางวัลนี้แล้วก็จะขอยืนยันว่าพวกเราทุกคนอยากจะพัฒนาธุรกิจของเราโดยเฉพาะของส่วนตัวคือเรือเจ้าพระยาครูซอยากจะเป็นตัวแทนการท่องเที่ยวของประเทศไทยนำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศไทยยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
ขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดงานทุกๆท่านนะคะ อย่างตัวกิ๊กเองกิ๊กก็ทำธุรกิจกางเกงชั้นในยับยั้งเชื้อโรคมาซี่แวร์ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมของคนไทยที่เราใส่ซิงค์ออกไซด์นาโนเข้าไปอยู่ในเนื้อผ้า มีคุณสมบัติสามารถยับยั้งแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราได้ตลอดอายุการใช้งานของเนื้อผ้า เพราะฉะนั้นในกิ๊กรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันก็เป็นประโยชน์สำหรับตัวเราเองด้วยสำหรับผู้บริโภคด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับกำลังใจที่จะทำให้พวกเราทุกคนนะคะที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ย สามารถที่จะมีกำลังใจที่จะพัฒนาสิ่งดีๆ ให้กับคนไทยผู้บริโภคแล้วก็สามารถจะ go inter สู่ระดับโลกได้ค่ะต้องขอบคุณมากๆค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะคะที่ ได้เป็นบุคคลคนหนึ่งที่ได้รับรางวัลนะคะในงานนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจสำหรับการทำงานของเรามากๆไม่ว่าจะในฐานะของอินฟลูของคนที่ออกมาขับเคลื่อนอะไรบางอย่างนะคะเพื่อประโยชน์ของสังคมแล้วก็ในฐานะของไม่อยากเรียกตัวเองว่าเป็นนักธุรกิจแต่ในฐานะของคนที่เป็นแม่ค้าคนหนึ่งนะคะเพราะว่ารางวัลที่ได้รับวันนี้ก็ทั้งสองด้านเลยก็รู้สึกว่ามันก็จะเป็นกำลังใจให้เราแบบทำหน้าที่ของเราในทุกมิติในทุกบทบาทแบบที่ มันดีแล้วก็ยืนอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมและก็จริยธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอบคุณทางผู้จัดงานนะคะที่เล็งเห็นความสามารถในตัวน้ำแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำจะนึกถึงผู้บริโภคเป็นสิ่งสำคัญค่ะเนื่องด้วยตอนนี้เนาะการตลาดออนไลน์ก็เป็นกระแสสังคมที่อาจจะมีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบนะอยากเป็นอีกหนึ่งเสียงที่อยากจะให้ประชาชนทุกคนรู้นะคะว่าคนที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยหรือเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเล็งแต่คุณภาพของสินค้าแล้วก็ใส่ใจในตัวของลูกค้าเองแล้วก็นับอายุน้อยที่สุดเลยที่มารับรางวัลในวันนี้นับอยากเป็น inspiration ให้กับน้องๆทุกคนหรือว่าเพื่อนๆทุกคนที่ประกอบธุรกิจหรือว่าคนที่กำลังจะขายของออนไลน์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ ก็คือรู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้ตัวผมแล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะ เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำของที่ดีแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตนะฮะซึ่งตอนนี้มัน ละเอียดอ่อนมากนะฮะขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ